ครับสวัสดีครับมื้อนี้พบพ้อกับทีมงานช่างสมานนี่แหละครับพี่น้อง จะมา ยกเสาเอกเสาโทอยู่ นี่แหละครับหน้าแม่ใหญ่วันพี่น้องที่ ลง YouTube ไปมื้อนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เป็นมื้อสันมันดีครับพี่น้องมื้อนี้ ทีมงานช่างสมานจะมายกเสา อยู่นี่แหละครับอยู่ หน้าที่ไร่นี่นะพี่น้อง ทีมงานช่างสมานคือเก่าแล้วพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีเด้อพี่น้องเด้อ ออกใหม่ คำหนึ่งเดือนสี่พี่น้อง บ้านแม่ใหญ่เนี่ยครับแม่ใหญ่ แม่ใหญ่ก็แข็งแรงหลายเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมายืนเบิ่ง โอ้แข็งแรงหลายแม่ใหญ่ แข็งแรงหลายมาคุมงานอยู่พี่น้องมื้อนี้ เวลาเท่าไหร่เวลาเท่าไหร่
เจ็ดโมงสามสิบเก้า
เจ็ดโมงสามสิบเก้า เอ่อ ทีมงานช่างสมานนะครับเฮ็ดเอง ครับ หมอยกเสาก็อยู่ในทีมงานคือพอปีพี่น้อง
ไม่ไม่ล่ะ <laughs> เอาเสาสูงเจ็ดโมง
เวลายกก็ เจ็ดโมงเก้านาทีเนาะพี่น้องเนาะ
สามสิบเก้า
เจ็ดโมงสามสิบเก้าว่าซั่นหมอเพิ่นว่า สิได้เวลาใกล้จะไล่เวลาแล้วพี่น้อง รอการเวลา ครับ มาเว้าคุยกับแม่ใหญ่หน่อยหนึงเนาะแม่ใหญ่เนาะ โอ้แม่ใหญ่ มื้อนี้ คุมงานเนาะแม่ใหญ่เนาะมื้อนี้ แม่ใหญ่ก็แข็งแรงได้พี่น้องก็จะ ให้แม่ใหญ่อยู่กับลูกกับหลานเด้อแม่ใหญ่เด้อไปหนุนๆเด้อแม่ใหญ่เด้อ เออ อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรลูกหลานนี่ล่ะเพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้ลูกหลานทำงาน ลูกหลานมีกำลังใจเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ แม่ใหญ่ดังเด้อพี่น้องเด้อแม่ใหญ่ออก TikTok พุ่นเด้พี่น้องเบิ่งแม่
เอาน้ำก็บ่เอามา
บ่มาบ่มา อันนี้นี่กำลังรอเวลานี่อยู่พี่น้องเนาะ
โคตรลูกได้ก็ลิ้วมาเอามาหอยไปอีกกกให้มันซะเมีย
เป็น
เมื่อ ตายก็หา
เฮ็ดบ้านหลังใหม่ให้แม่ใหญ่นี่แหละครับ แม่ใหญ่วันเฮานี่ล่ะ บ้านหลังนี้ทีมงานทางสมานมาเฮ็ด แปดคูณแปดเมตรห้าสิบพี่น้อง แม่นบ่ท่อง ท่องเท่าไหร่ก็ แปดเมตรห้าสิบบ่ แปดเมตรห้าสิบพี่น้อง แปดเมตรคูณแปดเมตรห้าสิบสร้างท่องว่า สร้างท่องเป็นผู้คุมงานนะพี่น้องงานนี่
ทายเอาสร้างท่องที่ไหนเนี่ยสร้างท่อง
ใกล้ใกล้จะไล่เวลานะพี่น้องหมอเพิ่นกำลังจะทำพิธี กำลังรอการยกทีมงานก็โซเรื่องไก่ตีอยู่พี่น้อง <laughs> มี ทีมงานก็ สร้างเสียงสร้างเสียงหวัดดี ครับมีสร้างเสียง แล้วก็พ่อใหญ่ สร้างแก้วพี่น้องสร้างแก้วสร้างตัด มาครบทีมพี่น้องมื้อนี้ ทีมงานมาครบทีม สร้างทัด สร้างท่องทิศไล่พี่น้องมื้อนี้มาครบทีมพี่น้อง เบิดมือเด้อพี่น้องมื้อนี้ ที่ไล่เอาเงินมา เอาเงินมาลงเงินมาลง กำลังรอเวลาอยู่เด้อพี่น้องเด้อ จังมุ่งล่ะ จังไดเนาะ ยกเสา เดี๋ยวเดี๋ยวจะไป
ดี เวลาดี
เวลาเท่าไหร่ครับ
เจ็ดโมงสามสิบเก้านาทีเวลาดีคำคุณน้นขึ้น ยกเสาเอกเสาโท เริ่มแรกสามสิบเก้าแล้วครับ
เวลาสามสิบเก้า เจ็ดโมงสามสิบเก้า กำลังไหลเวลาเด้อพี่น้องเด้อ ยังเหลือสองนาทีมันวะ นี่แหละครับพี่น้องกำลังเตรียมอยู่ กำลังเสกงานอยู่พี่น้อง เตรียมความพร้อม ก็จะได้เวลาแล้ว กำลังเตรียมงานเสกงานอยู่เสกหลุมอยู่พี่น้อง อีกประมาณนาทีหนึ่งพี่น้อง ก็เลยเวลายก ก็มายกเสาไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ทำพิธีก็คือสร้างเปียพี่น้องในทีมงานของสร้างสมานนี่ล่ะ ครบทุกกระบวนพี่น้อง สร้างบ้านเองทำพิธีเอง <laughs> พร้อมทีมงานพี่น้องยกเสาเอกเสาโทแล้วก็พร้อมทำขวัญพร้อมพี่น้อง อ่ะได้เวลาแล้วพี่น้อง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อมื้อนี้มื้อสันมื้อนี้ผู้ขาของปีชาตรีพร้อมทีมงาน มาขอยกเสาเอกเสาโทนับแต่นี้เวลานี้ต่อไปขอยกเสาเอกเสาโทเด้อสาธุสาธุสาธุ เอาเลยตัวนี้เอาครับที่สาม เอาจุกูปูสีเอาอยู่บ่ แม่นหมองน้อ เอาพี่พี่พี่ก็บ่เอา
บ่เอาครับบ่เอา
เอาผู้สันมันดีเนาะ เอาตัวนี้งาตากหมายตรงเงินตรงข้ามเอาเนาะ
เอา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 มองนี่
มาเฮ็ดมาสร้าง สร้างมีแห้งความเจ็บอะไรความไข่มีความใหญ่ไปมีความไข่ มันต้านบ้านสองของลูกหลานก็ให้อยู่ดีมีแห้ง เป็นผู้สร้างอะไร เดียวนี่
กำลังปลูกปลายเด้อพี่น้อง ปลูกไว้เบิดโลดบ่ฮื้อจัง ฮื้อ ปลูก ยกซะก่อนบ่เอายกซะก่อนเอา
มาไม่ใหญ่มาบ่าย
เอาได้เวลายกแล้วพี่น้อง
บ่ายแล้วจะออกไปไม่ใหญ่
ทีมงานสร้างสมาน อ้าวแม่ใหญ่ก็มายกเสากันเด้อพี่น้องเด้อโอ้แข็งแห้งได้แม่ใหญ่อย่ายกแห้งนะแม่ใหญ่จับซื่อเด้อใหญ่เด้อ โอ้แข็งแห้งหลายแม่ใหญ่ อายุเก้าสิบกว่าปีแล้วพี่น้อง
บ้าแล้วนี่ มาตัวยังเคยเดือนนะบอกไม่ใหญ่
ไม่มีไงรวบดินขึ้นท่านนี่
โอ้แหลก
เอายังมาเดียว
กูจับไปนี่ก็บ่เป็นหยัง หาบางกินข้าวกูจะไปบัดเตรียมนี่ อยู่เลยเด้อนี่ อยู่แล้ว
อยู่บ่ อ้าวขึ้นแล้วพี่น้องต้นหนึ่ง นี่เสาแหกนะครับต่อไปก็เป็นเสาเสาขวัญพี่น้อง เสาแหกยกขึ้นแล้ว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุมุนีกษัตริย์มุนีผู้ขาก็มีทีมงานขอยกเสาเอกเสาโท แล้วขอความสบายใจผู้ผู้สร้างให้อยู่ดีมีแรงแข็งแรงปลอดภัยจากอันตรายปวงที่อย่างนี้สาธุสาธุสาธุ
พื้นมันเรียบ
เอาหนึ่งเอาหมูมาไม่ไล่เอาอยู่บ่
บ่เอาบ่เอางัวไม่ไล่บ่เอา
บ่เอาเนาะ ตัวนี้กล้วยเขาย่องเอาอยู่บ่
ควายเขาย่องก็บ่เอาพี่น้อง
เอากล้วยเขาย่องบ่เอา
ย่านมันย่อง
สามกองเข้ากำก็บ่เอาเนาะ
บ่บ่เอากล้องเก่ากำนี่
ตัวสี่คำเก้าหมื่นก็บ่เอาเนาะ
ย่างย่าง
เออเอาตัวหา ตัวหา ข่อยขาหาบเงินหามคำมายืนขืนเฮือน ให้เงินคำไหลหลายชิมันซาให้มันนี่กินโวกจงลงอมมูอามูมาอันมามาหามุนมั่ง คำคู่นุนขึ้นข่อยขาหาบเงินหาบข้ามมาเฮือนมาซ่านเดียวนี่เด้อ มาเต็มมาอ่างในเฮือนในซ่านนั่นเด้ออมมูอามูมามุนมามาหางคำคู่นุนขึ้นคำคู่นุนขึ้น ส่งมันดำด้วยผู้ผู้สร้างเจ้าของบ้านเจ้าของเฮือนก็อยู่ดีไม่แห้ง ส่งมันตลอดไปเด้อสา
สาธุพี่น้องเอาเอามองนี่แล้วพี่น้องเอา เอาเอาวันนี้ คือเก่าเหรอไม่ใหญ่คือเก่าพี่น้องแข็งแห้งหลายไม่ใหญ่ โอ้ ไปไม่ใหญ่ไปเท่ากัน หัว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 เอาดีๆเด้ อย่าเซ่อย่าเซ่ เอาเสียวเที่ยงพี่น้อง หลังจากเขาเที่ยงแล้วก็จะไปกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
ส่งมันร่ำรวย
กินข้าวก่อน ทีมงานทางสมานก็สิมาเฮ็ดอยู่เบิดมื้อแล้วพี่น้องมื้อนี้ เฮ็ดงานอยู่เบิดมื้อแล้วพี่น้องมื้อนี้แดด แดดก็สู้เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ เสาเอกเสาโทเสาแหกเสาขวัญขึ้นเรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวก็จะพักไปกินข้าวก่อน หลังจากนั้นก็ทีมงานก็สิมาเฮ็ดงานอยู่เบิดมื้อเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ สร้างเพิ่นกำลังเตรียมขึงเสือกคือเสียวเที่ยงสองต้นนี่ก่อนพี่น้องจังสิพักไปกินที่ข้าวเที่ยงข้าวข้าวเช้าอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ตะเว้นกำลังขึ้นเด้อพี่น้องโอ้ยบรรยากาศกำลังดีพี่น้องช่วงเช้า
มันเป็นขี้ตุ่มถึงนี้ฝนตกมัน เป็นขี้ตุ่มไปเลยอัดไป ภายในทั้งถึงขุมเก่า
ยามมื้อเช้านะครับแต่เช้าพี่น้อง คาดว่ามื้อนี้แดดคักอยู่มื้อนี้ เพราะน้ำหมอกลงมื้อเช้านี่ อากาศเย็นพี่น้องนี่ วิวสวยงามเลยพี่น้องตอนเช้านี่อยู่หม่องที่เห็นงานนี่พี่น้องอยู่ สถานที่ทำงานนี่ก็วิวสวยงามพี่น้องเอ้ย คาดว่าสิมาเฮ็ดงานอยู่นี่เป็นเดือนเนาะพี่น้อง เดือนเป็นเดือนพุ่นนะพี่น้องจังซี่แล้วเพราะว่าเฮ็ด เฮ็ดแล้วพร้อมเสร็จเนาะพี่น้องพร้อมขึ้นอยู่เพิ่นว่า ทีมงานสร้างสมานเป็นผู้รับเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ
บ่เบิดกันกับวงใน
มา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 
เอามาพี่น้องวันนี้ ไล่เวลาจวดเด้อพี่น้อง
พี่ขอไปคือดี
ว่ามีแล้วบ่
จำจูแล้วพี่น้องจำจู
มันเนี่ยบ่ถึงนะ
บ่อืมบ่ถึงแล้วว่า
บ่ถึง
เป็นตัวไปเนาะ
มามาพี่น้องมาจำจูน้องกัน มาสองคนมา
บ่ ตอนนี้บ่มีใครกินปานใดหรอกท่าน
เขาติดมือเลยว่ะเจ้าเจ้ามือหอยมัน
ว่าจะได้มากินสิมันสิพอไม่กิน
ลบกล่องก่อนยับออกมาก่อน
มีเลยวันพฤหัส
โอ้กล่องมันอยู่ที่บนเนี่ย
ลุกลุกไปเลยที่ไหม
ลบกล่องมันเข้า
โอ้ที่รถเอา
ที่ไหมยังไม่ยินหน่อย
เอาที่เลยบ่
เอ้ย
จ้าเอิญมากิน
ตับมันอยู่ที่นี่
มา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 
เขาบ่กินเลย
แม่นอยู่บ่กล้อง
จวดพี่น้องจวดจำจูจำจู
กินเนื้อกินผัก
คักขนาดมื้อนี้
รับน้ำ
กินแล้วเราไปนอนพี่น้องบ่ได้เฮ็ดงานดอก
ตับอยู่ที่เด้อ
กล้องก็ไปเบิดม่วนข้างในมัน
อืมวงในผมก็มี มันเบิดเหนียวบ่ถึง
เสาร์อาทิตย์มานี้
เสาร์อาทิตย์
มาพี่น้องมา เอากัน
บ่บ่ขอนะ อยู่บ่ถึง
มาทางท้องกินแต่ลิบอย่างเดียว
เจ้าคนกันนี่กล้อง
ทางท้องบ่กินดิบพี่น้องกินสุกอย่างเดียวว่าซั่น
พบกันอยู่บ่ละเอิ้นกันเอาเบิดละบ่
เออนั่งไปค่ำเออแล้วไหน
เบิดทุกคนไอ้เจ้าก็มีจีดี
คือมามือเสา
เจ้าเสียว
คือพยุนใช่ปะ
มาเราบอก
มาเดียวบ่
เราบอกว่า มามานี่
เดี๋ยวนะฮะ
มาพี่น้องพริกพริกสดๆพี่น้อง เอาจังโดน จังโดนมานั่งหุ่นนะ
ไม่เจ็บเอวนี่
เขาบอกจวดนี่เบิ่งแน่
จอด เจ็บมาใหม่แล้วพ่อใหญ่เด้อแก่เด้อพ่อใหญ่กูยังน้อยกว่าที่
นี่อยู่ตัวใหญ่น้องบ่บ่เอาเดี๋ยวบ่มาให้เรา
พี่น้องพี่น้องสดสด
จำเพิ่นเบิ่งในไหมเจ้า
กินอยู่พุ่น
มันบ่คู่กัน มันบ่เวิร์ดกัน
แม่นหรอต่างบ่นั่งนะ
ทางท้องมกล้ามากินน้ำหมูพี่น้องไปดีกินผู้เดียว ญาติเมียเห็นพี่น้อง
กินปลาก็มันที่ก็บาวเท้าในที่หูแสบพักแสบพักพี่น้องมาที่ เกี่ยวเข้มเลย
ใส่ไม่ใช่ปลาบ่ปลา
ใส่ปลาขึ้นมา
จะมาจำเนี่ย
ฟังกูหลอกไม่เตยในท้อง หัวละไม่เตยนี่นี่ บ่ได้นี่
เอายื้อเอายื้อเอาเด้อพี่น้องเด้อบ่ถึงยื้อเอา
เอาไป
เอาให้ควายยิง
เอาพี่น้องมาทำกันเด้อ
เอาไว้
แซ่บครับพี่น้องแซ่บครับ
ปล่อยเพิ่นอย่างเงี้ย
ครับขนาดพี่น้องเลย
โอ้พี่จะเขาดุบ่เตือนดิ
หมอญี่ปุ่นละ
อะไร เราบ่เดียวนี่
แล้วเราหายมานั่น
เราบ่มีทาง
กินมันนะ
มันมัน
โอ้มาครับแต่พี่น้องเอ้ย
ไม่ไม่มีกล่องเบิ่งอยู่เว้ย
เฮ้ย
พี่น้องพี่น้อง
โอ้ยข้างหลังไอ้ไหมพุ่น บอกไอ้ไหม โอ้เขาเจ้าเบิ่งมีคำ
โลสามบัดเดียวจักอยู่ว่าสองโลคนเดียวสามโลอยู่ สองโลคือเก่าโทรมา สายด่วนห้าสี่
ไอ้ไหวตึงเสียเขา
วงเสา
แล้วของเขาอยู่รถคนบ่
งานโรงเรียน
ซีนสด
เนื้อมัน
เอาในหน้าเนี่ยเอาพริกให้แน่นอน
พี่พี่ก็มีโอ้ยอย่าลื่นหรอก เอาเลยเพชร
ระวังมาก สดเจียวคือวาวเท้า
สดเบื้องกันเจียวแบบ
ท้องเขาแล้วตุยเลยแล้วสดตัวที่นี่
โอ้อีกแล้ว
อะไรหรอ
นั่งนี่ มันออกไปรุ่นอีกแล้ว
การเป็นปี
เบอร์ถามเขา
ก็มาเด็ดน้ำพ่อเนี่ย
หาหาบ่สมบ่
จะได้เนาะ
พี่น้องคำนี้ใหญ่
หากับยังบ่
โอ้ โอ้
คำนี้ใหญ่เด้อพี่น้องคำนี้ใหญ่
เอ้า
ป้าป้า
พี่น้องแล้วแต่พริกจะนำมันจะคือ
เอาไว้พริกบ่ได้
แล้วเนี่ยกินมันดี
โอ้ยบางวันไม่มีทวงไม่ได้กินเนี่ยกินเลยเลย
อืม
ว่างมาที่นี่กูไปตึกแหแล้วกูกินข้าวแล้ว
ของแหเด้ของแห
เนี่ยมันน้องนี่น้อยก็ตึกแล้ว
ของอยู่บ้านบ่เป็นเด้
อยู่ได้นี่น้องนี่น้อยตัวนั้นบ่บุ
เอาเฮียมาซื้อเดียววันบ่เป็นดิ
แม่น
แหก็มิดอยู่ไปอยู่บ้านแจก
เอาแบบพอนี้
หมู่บ้าน
ใครเนี่ย
สามตู่
กินต้องรวมก็ถือว่าปลา
ไปใครระวานบ่เป็นแล้วคือกลางคือเอากระบุกเรา
ได้อยู่นี่บ่เนาะปืนน้องสาว
ฟังอย่างเนี้ย
ว่าชุกบ่นี่
ไปเลย
เอาอยู่นี่อยู่
ผักหอมพี่น้องผักหอมใส่กับลาบ
เงินมันบ่แตก
อ่าบ้านนี่ของสุก
มันจะเติมนะ
เอาพี่
ให้ว่า
หลายหลาย
เอาพี่
เอาพี่น้องของสุกว่านี่ของสุก
ถ้าข้องเมื่อไหร่มันอยู่แก้มขั้ว
กินสดแล้วก็กินสุกพี่น้อง
อิ่มนะอิ่มนะ
อืม
สุกก็ดิบเลยจะว่ามันเป็น
กินโยงู
สุกพี่น้องสุกสุก
เดี๋ยวสด
ตายก็เล่นตลอดตื่นห้องแล้ว
อ้าวฮ้อนๆพี่น้องฮ้อนๆสดสดๆพี่น้องสุกสุกสุกแล้วพี่น้องตัวนี้สางท้องมากแห้งหลายตัวนี้
ตายยังไงมันเบิดตะหึงน่ะ ตายแต่หนาเฮาหั่นน่ะ
เอา
เสียงมาผู้หญิง
เสียงกลางเลย
กรอบดีแท้
เต็มเลย
ของของสามารถนี่น่ะ
ไปทางว่าน
เออของสามารถนี่น่ะ
ใบ ก็เอิ้นใบหยัง
ซื้อหรือปลูกเอง
ใบหยังก็
ต้องคิดนะ
กินโลด
ถ้าเขากินไป
โอ้ยกินโลดถึงไม่หยาดเรื่องไหน
ยังไม่ยังครับ
เรื่องจะไปอยู่เข้า
แม่นบ่
เขามีฟักเขาพ่อแล้ว
เป็นหยังกวดบ้านกวดบ้าน
มันมี
บ่อยู่ในซอยน้ำแรง
กินข้าวแล้วก็จะไปเห็นงานต่อเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวยังส้มการเห็นงานเนาะพี่น้องถ้าอยากพักติวก็มาเด้อพี่น้องเด้อทางสมานจะเก็บไปให้ <laughs> อยู่ในป่าพี่น้องอยู่กลางป่าพี่น้องผักติ้วกำลังเป็นดอกสวยงามดีนี่พี่น้องอ่าเพราะว่าเขานาเขาช่วงแรงเดือนสี่พี่น้องผักติ้วกับปงเนาะแดดฮ้อนฮ้อนนี่ดีพี่น้องมื้อนี้อยู่กลางทงไฮ่ทงนาเนาะพี่น้องบรรยากาศแดดแล้วก็ <laughs> สวยงามอยู่พี่น้องแต่ว่าอยู่กลางแดดพี่น้องกำลังขึ้นเด็กเด้อพี่น้องเด้อขึ้นก็เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้องจนจะเสร็จแล้วพี่น้องว่าเสร็จมื้อไหร่เดี๋ยวสร้างสมานกันสิมาลงคลิปให้เบิ่งอีกพี่น้องทางเที่ยงก็ขึ้นสูงนี่พี่น้องมื้อนี้ขึ้นสองพี่น้องอยู่กลางหลายกว่าข้างบนนี่พี่น้องขึ้นบ่ได้
เลยกลางอยู่เพื่อน
เสื้อผ้ายังอยาก
เป็น นี่ต้นต้นสะเลาพี่น้องต้นสะเลาใหญ่
เอาเล็กขาบขึ้นใส่เหลี่ยมเสาเมื่อกี้โลด
ผักสะเลาหวานเด้อพี่น้องต้นนี้หน้าที่ไร่อยากได้ก็ติดต่อมาหาที่ไร่เด้อพี่น้อง ครับบรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องกำลังตะเว้นก็กำลัง ใกล้จะตกดินนะพี่น้อง
มากินข้าวเที่ยง จะมาตัวกันครับ
ใกล้สิเลิกงานแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยค่ำแล้ว
เลิกงานนะนี่กินข้าวเที่ยงเดียวทำงานมาสั่น
สร้างท้องอย่างเมื่อวานแล้วว่าท่าน เป็นฮอดลูกสาวแล้วพี่น้อง
ไอ้แต่ห้องพ่อเฮ็ดเอาถูกไหมเนี่ย เห็นเมื่อวานนี้เราท่านเพิ่นบ่สามขวด พี่พี่มาท่าสร้างนี่ให้แน่นี่
เจ้าภาพ เจ้าภาพว่ามื้อหน้าสิ เอาปลานะพี่น้องตึกแหเอาปลาว่าซั่น มื้อนี้กินลาบซีนไปก่อน <laughs> จ้ำจุ โอ้กินลาบซีนเฮ็ดงานบ่ได้พี่น้องเมื่อยเบิดมื้อ
เมื่อยตัวเขาตัวห่ม อืดบ่
มันอืดมันอืด กินดิบมันอืด บรรยากาศหน้าที่ไร่พี่น้องเอ้ย เป็นเพิ่นก็เฮ็ดเกษตรพอเพียงคือกันเนาะพี่น้อง นี่น้องสองน้องสามมีครบเบิด
ตั้งกั้งต้นนี้มันเกิดอยู่ไฟข้างเหนือนี่
ซุ่มผักซุ่มหยังนี่หากินได้ตามธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวแต่ละมาแค่ไหน
สร้างเสียงขึ้นสูงพี่น้องมื้อนี้ทำงานทำงานสุดยอดเลยมื้อนี้
ประหยัดมาถูกเนี่ย
สุดยอดยางเสียงทำงานมื้อนี้
สุดยอดครับ
เต็มเต็มที่ว่าท่าน
เต็มที่
ร้านเรียกยังอยู่เนี่ย เพราะว่าแจกก็จะพูดมาอยู่ เออ
วันนี้ว่าเกลือ
ลูกมาอีกสั่น
มองนั่นมองนี่แน่ใหญ่
ลูกยังโยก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 จ้ำไว้ลูก
ออกไปได้
หลังใหญ่เด้อพี่น้องบ้านหลังนี้
จ้ำไว้เด้อ เอาละ เห็นว่าเขาโทรไปถามหนุ่มให้เขาอยู่ หนักโทรมาอีกไหนยังน้อย เขาก็บอกว่า
ตัวเขาคุยกันแล้วว่าดิ ตัวบ่เข้าใจ บ่จื้อ
อ้าวพี่น้องมื้อนี้ ค่ำแล้วพี่น้อง เดี๋ยวก็จะเลิกงานแล้วเอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อคาดว่าได้ซ้ำนี้ละมื้อนี้ ก็
ว่าจังได
อย่าลืมเด้อพี่น้อง ซุ่มส่องสร้างสมานก็อย่าลืมติดตาม กดติดตามใน YouTube เด้อพี่น้องเด้อ เข้าไปใน YouTube แล้วพิมพ์หาส่องสร้างสมานแล้วก็กดติดตามให้นะพี่น้อง ถ้าไปกดเนาะต้องเข้าไปใน YouTube เด้อพี่น้องเด้อ ก็อย่าลืมพี่น้องเอ้ย กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทีมงานสร้างสมานเนี่ย ครับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้แล้วครับขอบคุณครับ